เอาสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะอ่ะมื้อนี้ก็มาฮอดมาเที่ยวแก่งกระเบาเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งต้นต้นไทรพี่น้องต้นไห้ยอนบ่หยังไงไปสถานที่ท่องเที่ยวแก่งกระเบาพี่น้องเดี๋ยวพอวันที่ลงไปพาพี่น้องลงไปเด่นแคมๆน้ำเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ไปกันได้พี่น้องไปพี่น้องน้องนัดกับแม่แม่หน่อยก็อยู่ลุมพุ่นไปพี่น้องไปแก้งกระเบาพี่น้องธรรมศาสตร์แม่เฒ่าเพิ่นบ่อยากลงพุ่นน่ะเพิ่นเพิ่นย้านเพิ่นก็ฟังไทยเด้พี่น้องเอ้ยฟังไทยหากคนนัดว่าบ่ฮู้บ่ฮู้ว่ามันเป็นบ้านในเมืองใดนะบ่เคยมาจักเทื่ออ่ะ
บ่ลงอลีดอกลง
อ่ะจะพาแม่เฒ่าลงไปไปแม่เฒ่าลงไปไปแม่เฒ่าอืม
โอ้
รถลงได้เลยพี่น้องเอ้ย
ค่ะมีทางค่ะ
บรรยากาศงามงามพี่น้องเอ้ยอืม
โอ้ยสักไอ้นี่นิดนึง
อืมอ่ะ
ไปค่ะของเลยค่ะของเลยเนาะ
อืม
คุณวันคุณวันอยู่แล้วหลุดเขา
ฟังฟังฟังไทยเพิ่นเพิ่นเอิ้นหยังแม่เฒ่าบ้านอิหยัง
ว่า จากไหนทางนี้เขามาจาก
แล้วสิซูม
บ้านเฮีย
ซูมได้บ่โอ้ซูมบ่ได้เฮาใส่ระบบสั่นพี่น้อง <laughs> ระบบกันสั่นซูมบ่ได้งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่รถเพิ่นลงมาฮอดหลุมนี่
โอ้ยมวนกระดานหินนี่
นี่ แก่งกระเบายามสงกรานต์เขามาเล่นแถวนี้นะพี่น้องเอ้ย
เต็มอยู่นี่แหละ
เต็มอยู่นี่แล้วน้ำสงกรานต์สงกรานต์นะเทน้ำเสร็จเทศกาลนี่คนมาเล่นแถวนี้แหละน้ำสิบกสิบกลงฮอดฮอดหลุมพุ่นนะพี่น้องมีแต่ก้อนหินเห็นแต่ก้อนหินอันนี้น้ำช่วงนี้น้ำขึ้นมาแล้วสิมันสิบ่งามปานใดคันแม่น <coughs> คันแม่นยามแล้งนี่เห็นฮอดก้อนหินน่ะย่างย่างจนสิฮอดพุ่นน่ะฝั่งฝั่งไทยพุ่นน่ะพี่น้องงามบ่พี่น้องธรรมชาติ
น้ำก็บ่หลายปีนี้มันแห้งแล้งโอ้ขับไปขับขับแล้วขับแล้ว
เพิ่นเฮ็ดสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ในโงนหินพี่น้องอันนี้ก็คือแก่งกระเบาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็พากันมาถ่ายรูปเป็นที่ระนอกระนึกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs>
ไป
อันนี้เพิ่นเฮ็ดสะพานลง <coughs> สะพานลงงามบ่พี่น้องธรรมชาติงามเนาะแต่ว่าฟ้าบันทึกภาพให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเพราะว่าฟ้าก็ฮ้องฝนก็สิตกแล้วมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ยพุ่นเออ บรรยากาศงามเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่ง ฝนมืดมาแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า
ตักเลยตักเลย
อ่าลมมาละ งามเนาะพี่น้องเนาะ อืม พี่น้อง ขึ้นมาโงนนี้เนี่ยเป็นพี่น้อง อ่าเป็นพี่น้อง บรรยากาศงามเนาะพี่น้องเนาะ ลมพัดวีวี มื้อหน้าถือคันเบ็ดมาสิดเบ็ดคือสิคักเนาะ ถือถือคันเบ็ดมาสิดเบ็ดคือสิคักเนาะ
มาไหมนักมาถ่ายรูปทำยายนะ
เออสองน้อยๆไป ถ่ายรูป
สบายดีพี่น้อง
ทางนัด
สบายดีพี่น้อง
อาสิ
สบายดี
ม่วนบ่เย็นนี่เนาะ
เย็นนะลิคักอะไรกันยังมาอยู่อากาศดีเลย
คักแล้วพี่น้องเอ้ยอากาศดี มา
นี่ไปยืนในงูนะแม่
น้องนัดเพิ่นนั่นถ่ายรูปให้แม่เฒ่ากับอัน
มาไหม
น้องนัดเป็นมือกล้องบ่น่ะ อื
แม่ติดน้ำเด้อนัดเด้อ
ม
นี่เท่ากล้องพี่
แม่เฒ่ากล้องกับพี่น้องนัดว่า แม่เฒ่ากล้องกับพี่ว่าซั่น โอ้ตากล้องขนาดเนาะ
เอา เอาเอาที่ถ่ายให้ได้สิ
งามพี่น้องงาม
มานัดประมาณเอาวัน
มา สาดงามพี่น้อง
โอ้นัดเต็มเลยเต็มเลยโดน
เริ่มฝนจะตกแล้วพี่น้อง อือ
มาเขาว่ามันใจบนนะ มันเย็น เออเย็นนะเลย เออนี่เลยแม่เลย มานะเจ้านะ
มากูจะถ่ายมึงวะ
ไม่ต้อง
ในซ้ายมึงเห็นตากล้องนะ
มาถ่ายน้ำไม่เท่าเห็นแล้ว มา
ซูมเข้ามาก็ได้
บัวตุ้มกะเด็กอยู่นี่ไปจังใกล้ไปจังเห็นเออ
พี่น้อง มีห้อยน้ำเสาะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง
ใกล้ แก้งกระเบาไทย เอออันนี้กะกระเบาคือกันบ่แก้งกระเบาคือกัน
จับจับเบิ่งน้ำไหมไม่ถามว่าสิลงมาจับเบิ่งน้ำหน่อย
เย็นไหมจับ
แต่แต่เบิ่งน้ำหน่อยนึงแล้วมาแล้วก็แต่เบิ่งน้ำเออเอาใส่หัวเออน้ำของ อืมจับน้ำเลยลูก
เขาจับเลยเด้
ไปแล้วนัดมวนบ่ มื้อหน้าถือคันเบ็ดมาสิเบ็ดได้คักเด้นี่
มีบ่ป่า
มีบ่ปลา
ก็สิมีหั่นแหละ
เย็นเย็นเย็นลมพัดแรง
ป้าเบิ่งน้ำไหลแห้ง
หือ
วันอะไร
มันถึง
เย็นบ่แม่ โดนมาแต่หนึ่ง
แก งามเนาะพี่น้องเนาะ
แม่เราบ่ได้มา
อืม
โอ้ยน้ำจะอาบเนาะ
ลองอาบบ่ <laughs> เอาลองอาบน้ำบ่ ลืมใส่
ไม่ได้ห่างนะมันตื้นมันไปได้ห่างนะเด็ก
ลืม ลืมใส่ชุดว่ายน้ำมาบ่ เบิ่งถ่ายน้ำเนี่ย
มันพักพี่พี่พี่พ่อมาทางพี่
ปาดก้อนหินพี่น้อง อันนี้แก้งกระเบาพี่น้องเอ้ย แก้งกระเบา มาเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกคนมา มายามเนี่ยสิพามา นั่งเล่นอยู่พี่ หาแนวมานั่งกินอยู่นี่แหละแกงกระเบาเนี่ยเพราะว่า มาแล้วเนี่ยน้องน้องชาย น้องน้องชายเขาไปหน่อยเพิ่นเพิ่นยังไปหาซื้อปลาอยู่ไปซื้อปลาอยู่ แต่ก็เลยพากันมาแวะมาเล่นแก่งนี่ก่อนมาเล่นแก่งนี่ก่อน อืม งามบ่พี่น้อง เบิ่งท้องฟ้าธรรมชาติ อืม
เย็นอะไรเนาะ
อืม
มื่นเด้อมื่นเด้อ
น้ำเย็นบ่ลูก
เย็น
อืม
ปลาตายนี่ปลาเป้าได้ดิ
เออ
หักไร พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเล่นมาเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ยังสิได้มาอีกหลายรอบอยู่นี่พี่น้องเอ้ย
หักกะลีเนาะนี่นะมาปูสาดนั่ง
ครับ อากาศเย็นนี่เออ หาสมตอกสมตำมานั่งกินอยู่นี่
แม่นมันนั่งกินมันมาเลยเนาะ อากาศค่ะ อากาศลอยๆนะ เฮ้ยเอาสาดมาเลยครับ
อือ
ปูกินค่อยนั่ง
เอาเมื่อนำบ่ เอาเมื่อนำ <laughs> ไปสิจะกล้าเอาเมื่อ
ใครจะไปพ้นได้ไหมอันนี้ บอพ้น
เพิ่นไปทำว่าอย่างไรก่อนหินมานำพี่น้องเอ้ย
ไม่เท่า พ้นผ้าเมื่อพ้นผ้า
ป่า
ลืม ลืมหมดจุของเก็บ ได้
งามเนาะพี่น้องเนาะบรรยากาศเนาะ
เย็นค่ะ ไป คนมาเลยเนาะ
อ่ะขึ้นเมื่อก่อน น้องชายเพิ่นโทรมาน่ะ สิขึ้นเมื่อหาเพิ่น
อุ้ยทางนั้นแดดพ่อ
อ๋อเห็นบ่พี่น้องทางนั้นมันแดด
แดดเนาะพี่เนาะทางนั้นแดดแม่
แดดส่องลงมาเห็นบ่
ทางนั้นแดดเห็นบ่น่ะ
แล้วตะเวนบังตะเวนบังเป็นซองเป็นเป็นอันนี้ลงมา
อ๋อ
อืม
เออเด็ดๆอันนี้อะมืดมืดมันไม่หันแดดอย่างเดียวนั่นนั่นน่ะน่ะน่ะ
อืม เออ คัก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 คุณอามาตั้งกล้องนั่งกินข้าวอยู่นี่
เออได้แล้ว
กินสมกินหยังเนี่ยเลย
สามพอลูกเขากับมาหมดแล้วนี่
เออ
เขาเดียวมาใกล้ๆเลยเนาะ โอนหินแต่ยังยัง
ยามยามแรกเนี่ยแม่เฒ่า
เออเย็นนะลิแม่เอ้ย
แม่เฒ่ายามแรกเนี่ยน้ำบกเลยยางขามยังไง มีแต่ก้อนหินมีก้อนหินเนี่ย
บ่ได้ บ่ได้บกเด้อเว้ย
บกไหน
บ่ได้บกจักเทื่อเด้อ เสือได้
งามงามงามพี่น้องเอ้ย
คนทำเขาหัน ไปแล้ว เขาออกบ่ได้มันมีหินเด้
โอเคพี่น้องอ่าสิหยุดเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ อันฝนก็สิตกเลยพี่น้องสิขึ้นเมื่อเฮือน อันเบาเล่ก่อนเพิ่นโทรนำแหละ อ่า มื้อเอาโอกาสหน้าสิมา ถ่ายพี่น้องถ่ายคลิปพี่น้องให้เบิ่งอยู่แถวแก่งกระเบานี่แหละพี่น้องอืม อ่าสิลาพี่ลาน้อง
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัดพ่อหวันแม่น้อยเด้อจ้า ฝากส่องพ่อหวัน ที เค เอส นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องฝากส่องในเรื่องพี่น้องประวันที จี เอส บายบรรยากาศคลิปหน้าเจอกันนะพี่น้องเนาะบ๊ายบายกับบรรยากาศงามๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ